คุณเชิญสารครับ ถ้าดูจากตารางกิจกรรมสงกรานต์ที่เชียงใหม่แล้วนะครับ สี่สิบ กว่ากิจกรรมจะเหมือนกับช่วงก่อนเกิดเหตุสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ แต่ว่าการจัดงานจะจัดพื้นที่ให้มีขนาดเล็กลง อย่างเช่นวันพรุ่งนี้นะครับ จะมีขบวนแห่พระพุทธสีหิง ก็จะจัดเฉพาะที่จุดนี้แล้วก็แห่ไปที่วัดพระพุทธสีหิงนะครับ ซึ่งก็จะใช้พื้นที่ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ขบวนแห่จากที่เคยมี ห้าสิบ กว่าวัดก็เหลือเพียงแค่ เก้า วัดนะครับแล้วก็วันนี้เองที่เชียงใหม่นะครับ ก็เริ่มที่จะจัดกิจกรรมแล้วบางส่วนนะครับ แล้วก็เชียงใหม่เองวันนี้ครบ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ปี ซึ่งบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็ชาวต่างชาติมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากทีเดียวครับ ช่างฟ้อนกว่า สี่สิบ คนนะครับ และก็ขบวนแห่จากประตูท่าแพก็เข้าสู่ถนนราชดำเนินมาที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ เพื่อที่จะรำถวายพญามังราย ปฐมกษัตริย์แห่งล้านนาผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ปีของการสร้างเมืองครับ การฟ้อนถวายถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมยอสวยไหว้สาที่เครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่ แล้วก็ส่วนราชการจัดขึ้นทุกปี เพื่อที่จะสมโภชเมือง แล้วก็ความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเข้าปีใหม่ในทางภาคเหนือครับหรือว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับ การจัดกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมาเก็บภาพบรรยากาศความสวยงาม แล้วก็มาร่วมพิธี ซึ่งผู้ร่วมงานก็จะพบเห็นการแต่งกายใส่ผ้าพื้นเมืองด้วยนะครับ การจัดกิจกรรมงานป๋าเวณีปีใหม่เมือง หรือว่าเทศกาลสงกรานต์เชียงใหม่ครับ ปีนี้ถือว่าจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปี การจัดงานกระจายไป สี่สิบ จุดทั่วเมืองครับแต่ละจุดก็จะมีไฮไลท์หลักๆอยู่หลายที่นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือจุดที่ทีมข่าวปักหลักรายงานอยู่ คือบริเวณประตูท่าแพครับ ซึ่งจะมีเวทีประกวด แล้วก็ลานกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรม ซึ่งจุดนี้ก็จะมีการคัดกรองผู้ที่ร่วมงาน แล้วก็คุมเข้มการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ด้วย ด้านการอำนวยการด้านจราจรนะครับ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างที่จุดขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพวันนี้ตำรวจจราจรกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีการรณรงค์ดื่มไม่ขับด้วยนะครับ แล้วก็มีการตั้งจุดอำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวด้วย
เราก็ร่วมกับทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับได้ร่วมกันรณรงค์นะครับให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน นะครับขับขี่ด้วยความปลอดภัยสวมใส่หมวกกันน็อกนะครับแล้วก็มีการแจกเครื่องดื่มนะครับเพื่อให้ประชาชนนะครับมีความตื่นตัวนะครับในการขับรถนะครับโดยเครื่องดื่มได้แบรนด์ตรงนี้นะฮะแล้วก็มาตรการของเราเนี่ยเราได้จัดเจ้าที่ตำรวจจราจรนะครับรวมทั้งอาสาตำรวจจราจร ประมาณเกือบสามร้อยนายนะครับไปอยู่ประจำโดยความสะดวกบริเวณทางขึ้นนะครับหรือว่าเส้นทางที่จะขึ้นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็ประชาชนก็มั่นใจได้นะครับในเรื่องความปลอดภัยและความสะดวกในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ
สำหรับการเดินทางเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าเมื่อวานนี้นะครับมีผู้โดยสารเดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะวันแรกกว่า หนึ่งหมื่นสี่ร้อย คนนะครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนกว่าร้อยละยี่สิบส่วนใหญ่เป็นการเดินทางในภาคเหนือ แล้วก็ยังพบคนเดินทางด้วยรถส่วนตัวแล้วก็หันมาเดินทางด้วยเครื่องบินมากขึ้นนะครับซึ่งช่วงเทศกาลสงกรานต์คาดว่ามีผู้โดยสารเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คนหรือว่าก็เพิ่มขึ้นถึงร้อยละยี่สิบจากปีที่แล้วครับ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเดินทางเข้ามาที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ผ่านระบบ Thailand Pass อีกประมาณเจ็ดร้อยคนนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เหมือนกับหลายๆจังหวัดทั่วประเทศนะครับคือห้ามมีการเล่นน้ำนะครับแต่ว่าด้านหลังของผมนะครับประตูท่าแพก็จะมีการฉีดละอองฝอยนะครับตลอดจนหลายๆถนนเส้นทางก็จะมีการฉีด ละอองฝอยสเปรย์ลักษณะแบบนี้นะครับทั่วเมืองเพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ยังย้ำมาตรการนะครับในเรื่องของการปะแป้งนี่ก็ยังคงห้ามอยู่นะครับขณะที่ภาพรวมของการจองห้องพักที่เชียงใหม่จากสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือก็บอกว่ายอดจองปีนี้ มีเพียงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งนี่ก็คือภาพบรรยากาศก่อนวันสงกรานต์ที่เชียงใหม่ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะมีการเปิดงานในช่วงเวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีครับ
ขอบคุณมากครับคุณโกวิทครับ